สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ สภาวะ Overthinking นะคำว่า Overthinking ก็มาจากคำผสมกัน นะคำว่า thinking ก็คือการคิด over ก็คือมากเกินนะเพราะฉะนั้นสภาวะ Overthinking ก็คือคิดมากเกินไป ซึ่งในตรงนี้แหละครับนะเรียกว่าเป็นศัพท์ของคนยุคใหม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะเดี๋ยวค่อยๆมาเล่าสู่กันฟังนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คำว่า overthinking เนี่ยมันจะเกิดกับคนนะที่ส่วนใหญ่แล้วต้องบอกเลยนะ มันเกิดกับคนที่เรียนหนังสือเก่ง นะมีมันสมองที่เป็นเลิศคิดได้เร็ว คิดได้สลับซับซ้อนนะครับคิดได้ลึกซึ้ง นะคิดได้เชื่อมโยงได้อย่างดีเอามาประติดประต่อเรื่องราวต่างๆแต่ว่าด้วยความที่มีมันสมองที่เป็นเลิศนะที่ ดีที่เชื่อมโยงต่างๆได้นี่แหละ นะครับแต่ว่า เราไปพัฒนาเฉพาะสมองนะแต่ว่าเราไม่ได้พัฒนาไอ้ตัวจิต ตัวจิตเนี่ยผู้ที่ใช้งานสมองนี่แหละครับมันคล้ายๆแบบนี้นะครับสมองก็เหมือนออฟฟิศนะออฟฟิศทำงานเรานี่แหละนะก็มีอุปกรณ์ที่ให้มันใช้งานเยอะแยะเลย นะครับ ส่วนตัวจิตเนี่ยนะครับมันก็คือผู้ที่ใช้งานออฟฟิศอะเหมือนเราไปทำงานเนี่ยนะตัวจิตก็เหมือนคนทำงานสมองก็เหมือนออฟฟิศ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยนะเราพัฒนาสมองคือเราทำให้สมองเรา modern ออฟฟิศเรา modern ทันสมัยนะมีอุปกรณ์ต่างๆโอ้โหเต็มไปหมดมีแฟ้มความรู้มี database ฐานข้อมูลอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะจำได้เยอะแยะไปหมดเหมือนเราเรียนหนังสือเห็นไหมเรียนหนังสือนี่เราต้องท่องจำวิชาการต่างๆต้องฝึกฝนทักษะต่างๆให้มีเครื่องมือในการประกอบอาชีพเป็นแพทย์เป็นวิศวกรเป็นเภสัชกรเป็นทนายความเป็นอะไรต่างๆนานา นะครับเพราะฉะนั้น ยุคสมัยเนี้ยพัฒนาสมองกันใหญ่เลยก็คือการศึกษาเล่าเรียนของคนยุคสมัยนี้คือพัฒนาสมองก็คือพัฒนาออฟฟิศให้มัน modern ทันสมัยติดตั้งอุปกรณ์ทันสมัยต่างๆที่มีประสิทธิผลประสิทธิภาพรวดเร็วนะเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน แต่ไม่ได้พัฒนาในคนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศก็คือจิตนั่นเองนะทำให้ เวลานะครับมันเจอเรื่องราวเนี่ยนะก็คือจิตเราเนี่ยมันเจอเรื่องราวนะแต่ว่ามันใช้สมองซึ่งมีความ modern ทันสมัย เอ่อเรียกว่าคิดได้รวดเร็วลึกซึ้งเชื่อมโยงต่างๆเนี่ย แต่จิตเนี่ยเวลามันโดนกิเลสเล่นงานมันโดนความทุกข์เล่นงานเนี่ยมันก็เลยวิ่งปั่นป่วนไปหมดเลยนะพูดภาษาง่ายๆคือเหมือนคนที่อยู่ในออฟฟิศเนี่ย แต่ว่าเสียศูนย์เสียสมดุลนะเพราะว่าถูกถูกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งเป็นเชื้อโรคเล่นงานนะครับนึกนึกภาพเหมือนเชื้อโรคซอมบี้เล่นงานนะทำให้คลั่งขึ้นมา ก็เที่ยวใช้อุปกรณ์ในออฟฟิศเนี่ยนะครับนะด้วยความบ้าคลั่งอ่ะนะก็เลยกลายเป็นว่าอุปกรณ์ modern ทันสมัยต่างๆเนี่ยมาทำร้ายตัวเองก็มี เรานึกถึงนะเราดูหนังซอมบี้นะติดเชื้อคลั่งอะไรประมาณนี้หรือว่า นะเราป่วยนะอยู่ในออฟฟิศนะครับซึ่งทันสมัยนะแต่ว่าไอตัวเราป่วย นะครับป่วยเป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ยนะอยู่ในออฟฟิศที่ทันสมัย ก็เอาสิ่งต่างๆเนี่ยมาใช้ประโยชน์ไม่ได้นะเอามาทำร้ายตัวเองอ่ะก็เหมือนนั่นแหละครับเหตุผลว่าทำไมคนเรียนเก่งเนี่ยมันถึงคิดสั้นได้ คนเรียนเก่งนี่มันสมองเป็นเลิศ ก็เปรียบเสมือนมีออฟฟิศอะที่โอ้โหเป็นเลิศเลย แต่ไม่ได้พัฒนาจิต จิตก็คือผู้ที่ใช้งานออฟฟิศนั่นแหละ ถ้าจิตเราพัฒนาดีเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอา ความรู้ในสมองเราเป็นแพทย์เป็นวิศวกร เป็นเภสัชกรเนี่ยมาใช้งานอย่างมีประสิทธิผลประสิทธิภาพ ด้วยออฟฟิศที่ทันสมัยเชื่อมโยงได้ดี ฐานข้อมูลแน่นอย่างเงี้ย ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยถ้าจิตเราไม่ฝึกฝนพัฒนาเนี่ย มันก็เกิดการลักษณะที่เรียกว่าคิดไม่เป็น นี่แหละครับคำว่า overthinking เนี่ยคือมันคิดไม่เป็น มันคิดเยอะคิดมากเกินไป ในภาษาพระก็เรียกว่าฟุ้งซ่านนั่นเองพูดภาษาง่ายๆคือมันคิด เรื่องไม่เป็นเรื่อง มันคิดเรื่องที่เป็นจังที่เป็นขยะเยอะเกินไป จนกระทั่งทำให้ออฟฟิศพังอ่ะก็คือคนที่ overthinking มากๆ คนที่เรียนหนังสือเก่งมากๆ แล้วปล่อยวางไม่ได้ ความทุกข์เล่นงานมันจะคิดไปคิดมาจนออฟฟิศก็คือสมองพัง การสื่อสารต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยพังหมดเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามัน overload มันทำงานเยอะเกินไป ภายใต้สิ่งร้ายๆนะครับที่เกิดขึ้นนั่นเองจึงเล่าสู่กันฟังอย่าได้เข้าใจนะครับว่า overthinking นี่คืออะไรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ